โรคภูมิแพ้เป็นโรคเรื้อรังที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะในเด็ก ในช่วงระยะเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้เพิ่มขึ้น 3-4 เท่าภายในระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมา โรคภูมิแพ้นั้น ถ้าไม่ได้รับการรักษาจะทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยแย่กว่าคนปกติ และอาจทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามมาได้
จะเป็นภูมิแพ้เป็นมาเป็น10 ปีค่ะไม่ว่าไปตรงไหนพอปิดกลิ่นปุ๊บจามจามน้ำมูกน้ำตาต้องเช็ดเลยน้ำตาไหลน้ำมูกไหลน่าเกลียดมากเลย เหมือนกับสังคมรังเกียจตอนแรกพอหนาวหน่อยก็จามคือทุกอย่างจามน้ำมูกน้ำตาไหลปวดหัวมันรวนไปหมดเลยร่างกาย หมอให้ไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้แพ้คือตั้งแต่ทาน Cernitin น่ะภูมิแพ้ก็หายภูมิแพ้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็ร่างกายดีคือคนอื่นเพื่อนเพื่อนอายุเท่ากันแต่เขาโทรมหมดแล้วเหี่ยวย่นไปหมดเลยแต่ดิฉันแบบตั้งแต่ทานอาหารเสริมนี่รู้สึกดีร่างกายดีหมดเลยแข็งแรง
Cernitin คือคำตอบของคนรักสุขภาพ